ยอพระยศเกริกก้องเกรียงไกล ทุกถิ่นดินแดนไทยนอบน้อม วโรกาสมงคลชัยเฉลิมชนพระเอ่ย พสกต่างพรั่งพร้อมแซ่ซ้องถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยพารากอนซีนีเพล็กซ์ทอดพระเนตรภาพยนตร์รอบการกุศลในงานแผลเก่า Royal Charity Night จัดโดยบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์และศิริราชมูลนิธิจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนศิริราชมูลนิธิในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 60 พรรษา การรักษาผู้ป่วยด้วยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายและใช้เทคโนโลยีสูง แผลเก่าเป็นวรรณกรรมอมตะของไม้เมืองเดิมนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วหลายครั้ง ครั้งนี้กำกับโดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลที่นำแผลเก่ามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าร่วมสมัย และในวันนี้เวลา 9:20 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2557 สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2557 เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นแม่แห่งชาติเพื่อเผยแพร่พระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติ จากนั้นผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติจากทั่วประเทศจำนวน 225 คนในหลายประเภท อาทิแม่ของผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร แม่ผู้เป็นเกษตรกร แม่ของผู้เสียสละ และแม่ผู้เป็นอาสาสมัคร เข้ารับประทานพระฉายาลักษณ์พระราชทาน นอกจากนี้มีผู้ได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เข้ารับประทานโล่เกียรติคุณ รวมทั้งผู้ชนะเลิศการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณของแม่เข้ารับโล่รางวัลด้วย โอกาสนี้ประธานพระดำรัสเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติใจความตอนหนึ่งว่า คนไทยเราเคารพเทิดทูนแม่ไว้สูงในฐานะปูชนียบุคคลที่ควรแก่การกราบไหว้บูชา เนื่องด้วยแม่นั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณคนแรกของลูก ที่ได้ให้อุปการะเลี้ยงดูการอบรมศึกษาความรักความอบอุ่น ตลอดกระทั่งความอยู่ดีมีสุข ลูกจึงควรสำนึกรู้ถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่ แต่การสำนึกรู้อย่างเดียวนั้นหาเพียงพอไม่ ลูกยังจะต้องตอบแทนด้วยการตอบแทนที่มีค่า อันทำให้แม่ชื่นใจและภาคภูมิใจเป็นที่สุด คือการดำรงตนอยู่ในกรอบความดี ตามที่แม่อบรมสั่งสอน การแสดงความเคารพรัก และการเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือแม่ ให้ยิ่งกว่าที่แม่อุปการะเลี้ยงดูลูกมา เวลา 15 นาฬิกาเสด็จไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเป็นประธานกิจกรรม Rice Berry Tea Time ในโครงการเพื่อนพึ่งพาอิ่มสุข Rice Berry Organic Fair จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2557 และนำรายได้ไปจัดซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ส่งให้คนท้องในถิ่นทุรกันดารเพื่อครรภ์ที่สมบูรณ์ ลดโอกาสการเกิดโรคปากแหว่งเพดานโหว่ในทารก และยังช่วยให้ชาวนาที่ปลูกข้าวขายข้าวได้ในราคาดี และยังเป็นการส่งเสริมให้คนนิยมรับประทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ ในงานได้จัดการประกวดทำขนมและเครื่องดื่มจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ พร้อมการออกร้านจำหน่ายเมนูข้าวหวานที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช มอบธรรมโอวาทเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557
วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่สำคัญยิ่ง ของปวงชนชาวไทย เพราะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และทางราชการได้ประกาศให้เป็นวันแม่แห่งชาติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นที่รักเคารพเทิดทูน ของพระสกนิกรปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระศาสนาเป็นอเนกประการดังนั้น เมื่อถึงวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี อันเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย จึงมีความโสมนัส จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเป็นการใหญ่ ทั่วทั้งราชอาณาจักร น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอเชิญชวนสาธุชนทั้งหลาย ได้รำลึกถึง พระคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่ แล้วปรนนิบัติแม่ ดูแลแม่ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ทำดีให้แม่ชื่นใจ ชวนแม่สร้างความดีร่วมกัน เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และ นับตั้งแต่วันนี้ ขอท่านทั้งหลาย ให้ระลึกถึง แม่ทุกวัน ชวนกันรักษาศีลห้าให้ครอบครัวมีความสุข นำพาสังคมและประเทศชาติไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ และ สันติสุข โดยทั่วกันเทอญขอถวายพระพร
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ